สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ เปิดกระเป๋าให้ดูเนาะ จริงๆมีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าแบบเอออยากให้ลองเปิดกระเป๋าให้ดู ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่โดนถามบ่อย แต่ว่าด้วยความที่กระเป๋าพลอยรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรก็เลย ไม่ได้ทำให้ดูนะ จนวันนี้อยู่ๆก็รู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวลองมาเปิดกระเป๋าให้ดูก็ได้นะ โอเค อันนี้คือกระเป๋าที่พลอยใช้อยู่ในช่วงนี้ที่แบบใช้เป็นประจำนะคะ เป็นกระเป๋าสีครีมใบยาวๆแบบนี้ พลอยตอนนี้พลอยจำชื่อร้านไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะไปหาชื่อร้านมาแปะไว้ให้แล้วกันเนาะว่าพลอยซื้อมาจากร้านไหนเนาะ มันใช้ง่ายดีแล้วมันก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เข้ากับชุดที่พลอยใส่ได้ค่อนข้างง่าย ก็เลยใช้ใบนี้เป็นประจำเนาะ ข้างในก็ นี่เห็นไหมมาใส่ของได้ ได้เยอะมากอะจริงๆสามารถยัดกล้องอีกตัวหนึ่งลงไปในนี้ได้เลยนะ แต่สิ่งเดียวที่มันไม่สามารถใส่ได้ก็คือบูโจของพลอยนะ บูโจของพลอยนะ จริงๆมันก็อาจจะ ใส่ได้ถ้าสมมติว่าเอากล้องไป พลอยก็จะมาพลอยก็จะเลือกที่จะถือบูโจเอานะ เนี่ยมันจะใส่ได้แค่แบบ แบบปิดกระเป๋าไม่ได้อะ <laughs> โอเค อย่างแรกก็คือ บูโจแล้วกันที่อยู่ในกระเป๋าพลอยนะ ปีนี้ตั้งใจจะ เขียนบูโจ ให้ครบทั้ง สิบสอง เดือนเนาะ รู้สึกว่าตั้งแต่เขียนมาแล้วมันก็โอเคช่วยจัดระบบระเบียบชีวิตได้ค่อนข้างดีนะคะ อืม ก็เป็น system ที่ช่วยให้ ชีวิตดู productive ขึ้น <laughs> มี พิมพ์ชื่อพลอยตรงนี้ด้วย เขียนว่าซาสิ โอเค ต่อมาของที่อยู่ในกระเป๋านะคะ อย่างแรกก็คือ กุญแจห้องนะ แล้วก็มีคีริงของเกิดเกิล น่ารักมาก ภูมิใจกับน้องคีริงมากเลยจริงๆนะ เป็นกุญแจห้อง อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นการ์ดเคสของมูจินะ มันสามารถที่จะ ยืดได้แบบนี้ทุกคน ยืดได้แบบนี้นะ ฟู่ ฟู่ มันก็สะดวกดีในการที่แบบพลอยของเยอะๆ แล้วก็ห้อยแขนไว้ หรือแบบ ห้อยกระเป๋าไว้อย่างเงี้ย เวลาถึงห้องก็จะแบบ ยืดใช้เอานะคะ ของมูจิ ต่อมาก็เป็น โทรศัพท์มือถือนะคะ พลอยก็ยังคงใช้ iphone 7 อยู่นะ เพราะว่าน้องยังไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วพลอยก็ชอบ เพราะว่ามัน พกง่ายดี อืม กล้องก็สวย ต่อมาเป็น bag กุนะคะ ก็จะพกไว้ ก็จะพกไว้เวลาแบบไปซูเปอร์อะไรเงี้ย ก็จะได้ไม่ต้องซื้อถุงที่ซูเปอร์นะ อืม เป็น bag กุ อันนี้พลอยซื้อจากไหนวะ ก๊อกอารีมั้ง ใช่ ต่อมาก็คือ กล่องบัตรนะคะ เป็นการ์ดเคสเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะ เอาไว้ใส่พวกบัตรที่จำเป็นในชีวิตอะ อย่างเช่นพวกบัตรรถไฟฟ้า บัตร บี ที เอส บัตรอะไรต่างๆที่แบบใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ พลอยก็จะพกติดตัวไว้ เป็นแบบนี้ การ์ดเคสอันนี้ก็ซื้อมาจากมูจิเหมือนกัน อืม แล้วก็มาแปะ แปะสติกเกอร์เอา อันนี้เป็น กระเป๋าดินสอ พลอยเอาไว้พกปากกาต่างๆ เอาไว้เขียนบูโจนะคะ อืม ช่วงนี้ชอบใช้ปากกาของมูจิ รุ่นนี้มากอะ เขียนลื่นมากเวอร์ เขียนลื่นมาก เขียนแบบ เขียนสนุกอะ เออ อันนี้ก็เป็น ปากกาเป็นแบบ หัวผู้กันแบบนี้ เป็นหัวบัส ใช้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ เอาไว้วาดรูปสนุกเลยอะ ต่อมาก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น hand foam นะคะ พลอยชอบใช้อันนี้มากเลย ตอนนี้มันกลายเป็น hand foam favorite ของพลอยแล้วอะ เพราะว่า มันหอมมากเลยทุกคน มันเป็นแบบนี้ มันเป็น hand foam แบบนี้ แล้วพลอยรู้สึกว่า พอล้างแล้วมันเหมือนเราไปล้างน้ำเลยอะ แล้วกลิ่นก็หอมมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะมือ แล้วมือก็รู้สึกสะอาดแบบที่เจลแอลกอฮอล์ให้ไม่ได้อะ เออ พลอยก็เลยรู้สึกว่าพลอย happy กับเขามากเลย อันนี้คือ กระเป๋าตังค์นะคะ ยังใช้ของเฟนเน็กเหมือนเดิม ก็คือเฟนเน็กที่ ตัวยี่ห้อมันก็ได้เรือน ไปแล้วเรียบร้อยนะ ก็ยังชอบอยู่เป็นเฟนเน็กรุ่น Half Moon นะคะ ต่อมาเป็น AirDot ของ Xiaomi นะ อย่างสุดท้ายก็คือ กระเป๋าใบนี้ เป็นกระเป๋าที่พลอยจะรวมสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้กระเป๋าพลอยเลอะเทอะก็จะใส่ไว้ในนี้นะคะ อย่างแรกก็เป็น แป้ง ของ จองซามุน ก็ยังใช้รุ่นนี้อยู่นะ ใช้ค่อนข้างดี กระดาษซับมันของมูจิค่ะ ลิป เปปปาล์ม ของแอมมี่ แอมมิมี่ ใช่ น้ำตาเทียมค่ะ ลิป อันนี้เป็นลิปที่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยของ Etude House เป็นเนื้อ velvet สีสวยดี ถ้าใครชอบโทนนูดอะเพราะว่าตอนนี้ Etude มีลิปโทนนูดที่สวยๆค่อนข้างเยอะเลยนะ ลองไปหาดูกันได้ สีลิปที่ชอบตลอดกาลก็คือของ โฟร์ ยู ทู นะคะ เบอร์ สิบสาม ชื่อว่าสี My Honey Bunny รุ่นนี้เหมือนเขาจะไม่ผลิตแล้วป่ะพลอยไม่รู้ แต่พลอยหาสีนี้ไม่เจอแล้วนี่ไปซื้อใน Shopee ตุนไว้อีกสองแท่งนะ เพราะว่ามันเป็นสีส้มอิฐที่แบบเข้ากับสีผิวพลอยมากเลยอะ เออ ชอบมาก ชอบมากๆ ลิปอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้พลอยก็เป็นอีกหนึ่งลิปจิ้มจุ่ม favorite ของพลอยนะคะ เป็นลิปบูมสี สีพอเลน นี่ สีพอเลนนะคะ ลิปบูมของยี่ห้อนี้ ใช้ดีมาก สีสวยมาก เบอร์สองนะทุกคน สีโคตรสวย ต่อมาก็เป็น ลิปบาล์มค่ะ ของ Country and Stream Natural Honey Lip อย่างสุดท้ายเป็น hand cream ของ L'Occitane กลิ่น original ของเขานะ หอมมาก อันนี้ได้มาเป็นของขวัญ ได้เป็นของขวัญจากพี่ไอซ์นะคะ ขอบคุณมาก น่ารักมาก ใครสนใจซื้อครีม L'Occitane ปรึกษาพี่ไอซ์ได้นะคะ หมดแล้ว โอ้ แล้วก็กระเป๋าเนี้ย เป็นกระเป๋าของน้องเบลนะ ทุกคน น่ารักมาก น่ารักมาก ใครสนใจเดี๋ยวเราจะขึ้น เอ่อ ไอ จี น้อง แล้วก็ ไอ จี ร้านของน้องไว้นะ ช่วงนี้น้องกำลังทำคอลเลกชันเป็นหมวกซึ่งสีดีมากกับกระเป๋า ซิปแบ็คแบบนี้ ราคาน่ารักมากแล้วก็ดีไซน์ดี packaging สวยนะคะ คนขายก็น่ารัก <laughs> ถ้าใครชอบลองกดเข้าไปดูได้นะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมาเก็บทุกอย่างเนี่ยใส่กระเป๋าใบนี้กันโอเค ก็เสร็จแล้วค่ะ open bag ของพลอย <laughs> เห็นว่าบอกแล้วมันไม่มี มันไม่ค่อยมีอะไรนะ คือถ้าสมมติว่าใครอยากให้ทำอะไรอีกก็บอกพลอยได้นะคะ ช่วงนี้พลอยก็ยุ่งๆเนาะ แต่ว่าจะหาเวลามาทำวิดีโอแล้วก็อัพทุกคนให้ทุกคนได้ดูกัน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ